แฟนๆขออนุญาตเริ่มจากทางพี่เล็กบ้างแล้วกันนะคะ พี่ เริ่มเลยเราไปครีเอทีฟแล้วหัวไวอยู่แล้วเราหัวไวอยู่แล้วพอพี่เล็กตบปุ๊บมาต่อที่พี่ฟาโรเลยแล้วต่อที่ออมสินเลยแล้วต่อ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 กันมาแบบรวดเร็วอยากดูว่าสาม
ปวดฉี่จัง
ต่อค่ะ ต่อค่ะ
ของค่ำคืนนี้ไง
ปวดจีจัง
ขอภาคสอง
อ๋อ ขอภาคสอง
เนี่ยมันมีเวลาคิดไงแล้วส่งให้เนี่ยไม่ให้ไปคิดไง
แต่แม่เปิดดีหนูว่าแม่เปิดดี
ขอโทษนะเวลาคิดห่างกันแค่5 วิแต่กูพูดในสิ่งที่ไม่ใช่คำว่าปวดฉี่ไม่ออกนะ
ค่ะ เอ้าเบนกันแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะ
ของนะคะคือคิดถึงแน่
อ้าวอุ้ยทำไมอยู่ดีๆเหมือนดึงดราม่าลูก เหมือนแบบมันจะมีความคิดถึงกันแน่ๆเลยอะหลังจากนี้
เขาไม่ดึงนะมึงอะดึง
หน้าที่ <laughs> ชอบอ่ะ
เล่นเองดิไม่ต้องให้ผมเล่นด้วย ไปเทรนโลก
โอ้ย โอ้ย
อ่ะเขินเลย ไปเทรนไทย
โอ้ย เหมือนมันวนๆอยู่ตรงนี้ มัน คนดึงไปคนดึงดึง นะ และนี่คือพร้อมราชภัฏวรสารค่ะปรบมือค่ะ เป็นไงเล่นใหญ่ไหมล่ะ
แล้วให้กูคิดอะไร
สามคำไงพร้อม
สามคำมองไม่เห็น
แว่นตาดำและของคุณคือ
สามคำเหรอตลอดไป
Forever เชิญลูก
สุขหลังเศร้าครับ
โอ้ โอ้ยพี่กรณ์เราจะเอามวลอารมณ์อะไรดีตลกก็มีแล้วดึงดราม่าไปแล้วเอาอารมณ์นี้ฮะ
อยากจบเลยแล้วกันมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย เอาเป็นว่าและนี่แหละค่ะนักแสดงของเราก็รักรุ่นพี่ ระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งนักแสดงนะคะขึ้นไปประจำตำแหน่งและตำแหน่ง